Future Life Clock ใน 19,000 ถือว่าราคาตึงอยู่กับตัวที่มันมาฟรีใน pass พอเห็นแล้วก็นึกถึงปีโป้ยังไงก็ไม่รู้ ตอนแรกกะจะลองเอาไปใช้ก่อนอะทุกคนแต่ว่าอยากรู้จริงๆว่าเจ้าเนี่ยมันสามารถแลกกับอะไรได้กับไอ้เจ้าแรกเนี่ยผมถึงกระตกกระใจเลยครับอ้าปากกามค้างกันเลยเดียวเชียว ไม่ใช่ว่ามันดีนะ มีแต่ตัวกังๆ คือผมไม่สามารถที่จะแลกกับนายได้จริงๆอะแต่ว่าอดปั่นเขาไม่ได้อะครับฟูภาษาไฟเอ็มมาอีกแล้ว roleplay ไม่เอาเอา Roblox เลยละกู ผมก็ถามเขาว่าแกพร้อมหรือยังเพื่อน ฉันจะแลกกับแก และผมก็พิมพ์นับถอยหลัง 1 2พร้อมหรือยัง go go ไปเลย ผมเนี่ยแหละไปเลย เออ แม่งเอ้ยโคตรปั่น ยังไม่หยุดแลกอีก จังหวะนี้ผมก็หาแลกต่อไปเรื่อยๆครับ หวังว่าจะเจอกับอะไรที่มันคุ้มค่า จัดไปหนึ่งยกหนึ่งยก โอ้โห เจออะไรวะเนี่ย โอ้โหเป็นโคตรไปคุ้มครับ ตอนนี้คือผมเอา Future Rainbow Life Clock กับอีกหนึ่งตัวเนี่ยคือเฟลเลยนะครับ คือมันไม่คุ้มว่ะ ไม่มีเจ้าไหนที่มันคุ้มเลย จนกระทั่งผมเนี่ยเริ่มหมดความอดทนแล้วครับ ผมจะต้องไปรีวิวตัวก่อน เพื่อให้สมน้ำสมได้มา คือยังไม่ได้ลองใช้เลย เดี๋ยวเราอุยชอบจริงๆด่านนี้มันโคตรปั่น คืออยากจะรู้นะครับว่ามันจะมีมูลค่าสักเท่าไหร่แล้วก็ต้องมาดูนะว่ามันใช้งานได้ดีขนาดไหน แต่ Rainbow Future Life Clock เนี่ยเป็นตัวที่มันโคตรหล่อโคตรเท่นะครับ แต่เป็น Future Clock ธรรมดามันจะมี skill หยุดเวลา แต่เจ้านี่เรายังไม่รู้นะครับ แต่ที่รู้ๆเนี่ยคือโกโกวาหน้าเกเรเนี่ยมันคุมเชิงเราอยู่ เราไม่สามารถที่จะดิ้นพล่านได้นะครับ โอ้โหแล้วใช้ตังค์ summon 2,000โอ้แพงอยู่นะ เอาเรื่องอยู่ คือผมมัวเล่นไม่ได้เลย มัวเล่นไม่ได้เลย คือถ้าผมมัวเล่นเนี่ย ผมก็เฮ้ยตะกี้ผมว่าจะให้มันยิงผมตายสักหนึ่งที โชว์วางแล้วหนึ่งตัวแล้วยังไงครับ หันมาสักทีดีไว้ กูอยากท้าทายความตายอ่ะไอ้น้อง มาสิครับมายังไม่มาครับ Live or Life ที่สุดผมก็เก็บตังค์ได้สักทีครับ จัดไป ตุยตูด ตุยตูด ตุย โอ้โห skill ก็หยุดเวลาดีๆ นี่เองครับทุกคน skill มีแค่หยุดเวลาครับ แต่ว่าสีมันจะแปลกแตกต่างกันไป feel มันเหมือนกับ Life Clock แบบ mythic เลยอะโอ้เศร้า โอ้ย แล้วมันทำให้เกมเดินช้าลงไปอีก โอ้ สู้เจ้าตัวนี้ไม่ได้ครับ Godly เฟลเลนโอ้ย ลืมตัว ลืมดู ตุยเลยครับ แล้วผมต้องเสีย unit หนึ่งตัวด้วยเว้ย เออ ลืมจริงๆ อันนี้ ต้องแบบหมั่นฟังและสังเกตดีๆแล้วไม่มีการร้องเพลงเกิดเกิดมาอะไรเงี้ยคือมันร้องไม่ได้มันติดลิขสิทธิ์ โอ้โหตอนนี้คือแค่ลูกกระจอกของผมนี่ก็จะจัดการได้ละ Future ลาคอก rainbow อย่างเงี้ยเลย ผมว่ามันไม่ได้โหดอะไรขนาดนั้นว่ะ skill คือมันก็ธรรมดาที่เหลือก็ดูดิมันก็ตุ๋ยนะครับแล้วลืมพูดถึง skill ของเฟรเลยนะครับที่ คลิปที่แล้วเนี่ยเราลองมาเล่นใช่ปะมันจะติดแบบเหมือนกับ bug นะทุกคนยึกยึกยือนะอันนี้กลับมาเป็นเหมือนเดิมแล้วครับก็คือเดินปกติก็แค่มี unit เดินถอยหลังตาม skill ที่มันอธิบายไว้เลยเนี่ยผมว่า ตอนออกมาวันแรกนี่ถ้าใครลงเอเลดผมว่าไปได้ไกลอ่ะเอาจริงถ้ามี ultimate ดีๆไปด้วยนี่ ไป บองติงน่าจะติดบอร์ดอะแต่ว่าตอนนี้มันไม่ทันละ หรือว่าทันวะทุกคน ดูว่ามันทันแล้วดูดิ เหมือนมันยังหยุดอยู่นะมันยังไม่มีตัวไหนออกมาเลยผมใช้ skill แค่ทีเดียวเอง เฮ้ยเดี๋ยวก่อน มึงยัง bug อยู่อีกเหรออย่าบอกนะแก้ patch หน้าก็วันอาทิตย์เลยป่ะ เฮ้ยน่าจะยังทันนะทุกคนถ้าผมมี ultimate ดีๆนี่ คุยได้เลยนะพูดแล้วอยากหา ultimate มาเล่นเลยเนี่ย ultimate ตัวไหนที่เราจะพาเราไป wave ไกลๆได้บ้างแต่ผมก็ไม่มีเวลานั่งเล่นอยู่ดีว่ะทุกคน คือวันอาทิตย์ผมหยุดงานจริงแต่ผมก็อยากพักผ่อนไง โอ้ ตุ๋ยตุ๋ยมึงทำได้แค่นี้เหรอ Future ลักคอป โอ้ ทำได้แค่ตุ๋ย ผมว่าทุกคนเนี่ยน่าจะเบื่อกันแล้วกับการรีวิวตัวเบื้องต้นเพราะไม่มีความสามารถอะไรใหม่ๆนอกจาก skin ที่มันโคตรสวยครับผมก็เลยมาตามหา สิ่งที่ผมอยากจะหานะผมอยากได้ hyper ว่าถ้าแลกได้ hyper เนี่ยคงจะดีมากเลยคิดถึงนะครับอยากจะมีเก็บสะสมไว้ก็เลยมาเจอกับน้องขาวสวยหมวย คนนี้นะครับคือเขาไม่มีไง ผมก็เลยกดหนีมาก่อน คือแลกต่อไปเรื่อยๆทุกคนหวังว่าจะเจอกับอะไรที่มันดีและมีค่าเพื่อได้มาเพื่อแลกกับ ultimate ที่แบบมันดีๆอ่ะ ไม่เอา ultimate ก็ได้เอา godly ที่มันโกงๆอ่ะทุกคนมันมีตัวไหนบ้างตอนเนี้ย มีปะ หรือ Exclusive 1% ก็ได้คือ Exclusive เนี่ยผมขายไปแล้วเว้ย <laughs> Exclusive 1% ตัวอะไรอะ ตัว หัวหน้าใหญ่อะทุกคน แบ็คใช่ปะผมจำไม่ได้แบ็คแมนอะไรสักอย่าง เฮ้ยมาแล้วครับคุณคีน็อกซ์ จะคุณคีนิกซ์อุ้ย อุ้ยตัวนี้มันตัวอะไรวะ อุ้ยอ้าวกดออกไปเฮ้ยไม่แลกก็ไม่เป็นไรเว้ยเพื่อนและเหตุการณ์ต่อไปนี้ครับไม่อยากจะเชื่อสายตาตัวเองเลยว่ามันจะเกิดขึ้นกับผมในวันนี้ สิ่งที่คุณกำลังจะเห็นในตอนนี้ครับ ผม ไม่คิดว่าผม จะเจอ คือ unit ที่ผมอยากจะได้แต่ไม่ใช่มากที่สุดนะครับ ใช่สถานการณ์ตอนนี้คือผมใช้ Rainbow Golden Golden Future Cock มานะครับแลกหลังจากนั้นครับทุกคน ดู เฮ้ยทุกคนครับเขาเมื่อกี้ผมเหมือนเห็น ultimate ปะอุ้ยนี่ไง เฮ้ยเอาจริงไม่รู้มึงปั่นเนี่ยเพื่อนเอาจริงหรือปั่น จำชื่อไว้ดีๆท็อปเมล จำชื่อไว้ดีๆ เอามึงเอาจริงนะเอาจริงนะเอาจริงผมเอาจริงว่ะ อย่านะเพื่อน จัดไปผมจะแลก เอาตัวแบบดีๆแลกเลยว่ะทุกคนเดี๋ยวค่อยไปซื้อใหม่ก็ได้เปล่าวะ แต่ gem เราก็เหลือน้อยเต็มทีแล้วเหลือ10,000 gem เดี๋ยวค่อยเติมมาแล้วกัน จัดไปแค่นี้เอาไหม เอาไหมเพื่อน เหมือนว่าเขาไม่เอาหรือเปล่าวะ เพื่อนมันก็หวังคุ้มไงบวกๆนั่นไงกูว่าแล้ว เอาอะไรอีกเดีย ทุกคนผมไม่อยากจะเสีย ฟิลเลนเลยว่ามันเล่นดีอะ ฟินเลน ชื่อแม่งออกเสียงยากมาก ต้องเอาว่ะทุกคนคืออยาก หรือราคามันเท่าไหร่แล้ววะผมไม่ได้เข้าไปดูในกลุ่มนานแล้ว จัดไป จัดไป จัดไปทุกคน เต็มสูบแล้ว ไม่มีอะไรจะให้มึงแล้วเอาเปล่าอุ๊ยเขาเอาว่ะเฮ้ยเรื่องจริงไหมเนี่ย เฮ้ย เดี๋ยว เฮ้ยนี่มัน ผม มี สิทธิ์จะกระ